สวัสดีครับ วันนี้ร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองนะครับพามาชม YANMAR F สิบสี่ นะครับ หลังจากทำสีเสร็จมานะครับ <coughs> เรามาดูโดยรวมครับ กระทัดรัดนะครับ เขาลองอ้อย เอ่อเขาลองสวนทำผักอย่างเงี้ยครับ เหมาะครับ อ่าโรตารี่นะครับ เบาะมีชำรุดนิดหน่อยนะครับ อ่าดูหม้อน้ำครับ น้ำก็สวยดีนะครับ เราทำการติดเครื่องยนต์นะครับ อ่าไมล์ชั่วโมงขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวติด เราจะทำการยก โรตารี่นะครับ นะครับ พี ที โอ ครับ นี่เกียร์ พี โอ เกียร์ไวยังเงียบกริบนะครับ เครื่องยนต์ เสียงเงียบๆครับ คันนี้สภาพสวยนะครับ ทางร้านเสนอราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันบาทครับ ราคา ต่อรองได้ครับ สภาพยาง อ่า สุดท้ายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ